เราเป็นเมดในไลฟ์นี้ก่อนก็ได้ สวัสดีนายท่านแล้วก็คุณหนูทุกๆคนค่ะ ถ้าเกิดว่า เอาใหม่ ถ้าเกิดว่าจุดเทียนอันนี้แล้วนะคะ <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าจุดเทียนอันนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะกลายเป็น คุณหนูกับนายท่านในดินแดน นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้ำตาเทียนหยดใส่อะ โอ้เจ็บอ่ะ โอ๊ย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  โอ๊ย อะไรคำอะไรกัน เมื่อกี้พูดอะไรไปนะ <laughs> เมื่อกี้พูดอะไรไปทำไมอยู่ถึงคำ โอเค 3 2 1 อุ้ย โอ๊ย ทุกคนดูดิ ไม่เป็นแล้วเมดอะ ไม่เป็นแล้ว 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 โอ๊ย มันติดมือ เช็ดก่อน เอาล่ะ ทุกคน คิดว่าบริษัทน่าจะไม่พิจารณาการเป็นเมดให้สิตาแล้วล่ะค่ะ ได้ทาถึงก่อนนอน ทุกคนตลกใช่ไหม ไม่มีใครโอเลยอะ น้อยใจ พอเถอะเดี๋ยวไฟไหม้ โอเค แต่ว่าหน้ามืดเลยอะพอไม่ได้จุดเทียน ไม่ได้เป็นเมดแต่เป็นฟินแฟนพี่ได้นะคะจีบ พี่ต้องต่อคิวอีกเยอะเลยนะคะ พี่รอได้พี่ก็ต้องรอนะ เย้ มาเป่าเพียงเพียงโอโอ โอเค ขาย photo set มาเตรียมโหวตให้สิตาแล้ว ขายให้สิตาเหรอ วันนี้เธอแต่งตัวจ๋วย นานๆทีค่ะ จะไม่มีอีกแล้วเขิน